ZTV.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับวันนี้พามาเที่ยวแบบเชิงเกษตรนะครับใกล้ชิดธรรมชาติกันหน่อยครับกับสถานที่แห่งนี้ครับบอกเลยว่าได้ทั้งเที่ยวนะฮะได้ทั้งเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายรอบตัวเราเองครับ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อที่นี่แหละครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยครับ ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อที่นี่นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าบรรยากาศดีมากร่มรื่นสุดๆแน่นอนฮะเราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงที่นี่นะฮะรวมถึงฐานต่างๆที่เขามีกิจกรรมโดยที่มาเป็นครอบครัวได้ทำร่วมกันแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับบนที่ดินเกือบ4ไร่แห่งนี้นะครับเป็นของผู้ใหญ่บ้านที่นี่แหละฮะเขาก็อยากจะนำที่ดินส่วนตัวของเขาเองมาเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนนอกได้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่จนกลายเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนนอกสามารถเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เต็มที่ครับ มาที่นี่นะครับก็เหมือนเป็นการจำลองให้เห็นถึงวิถีชีวิตการใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยรวมถึงมีแหล่งน้ำมีการเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็ยังรวมถึงแปลงนาเล็กๆตรงนี้ก็สามารถปลูกข้าวได้แล้วแล้วก็ยังมีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใครที่อยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงที่นี่ตอบโจทย์แน่นอนครับ กิจกรรมการเรียนรู้ที่นี่มีหลายฐานนะครับแต่ละฐานก็จะมีคนคอยให้คำแนะนำด้วยนะครับอย่างฐานนี้จะเป็นการปลูกต้นไม้มีอยู่2ชนิดมีเทียนมหาลาภแล้วก็อีกอันหนึ่งต้นบันไดเศรษฐี
ค่ะ
เขาก็มีอุปกรณ์เอาไว้ให้เรานะฮะ ฐานนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การทำสารปลาตะเพียนกันจากใบลานอย่างนี้นะฮะทำยังไงบ้างครับ ได้ย้อนรอยกลับไปในอดีตด้วยนะครับว่าตอนเด็กๆสมัยคุณพ่อคุณแม่เรานั้นเนี่ยเกิดมาเขาได้เรียนรู้อะไรกันบ้างแบบนี้ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ อันนี้เป็นฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการถนอมอาหารนั่นเองถ้าหากว่าเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปแล้วเราจะทำไข่เค็มจะได้ยืดอายุของไข่จะได้เก็บไว้กินได้นานๆเลยนะฮะทำยังไงครับผม
วิธีการแรกเลยเราจะต้องมีไข่เป็ดสดล้างก็ได้ไม่ล้างก็ได้
ครับ
แต่ว่าที่สำคัญคือต้องไม่มีรอยแตกส่วนผสมนะคะ จะมีดินสอพอง
ครับผม
ผสมกับเกลือและน้ำค่ะหมักทิ้งไว้1คืน ส่วนที่จะทำให้เค็มค่ะ เป็นการเก็บความชื้นของตัวดินสอพองที่เท่าแก่วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยครับที่แนะนำกิจกรรมต่างๆ ที่เขาจัดขึ้นมา ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสทำร่วมกัน โดยเฉพาะเป็นครอบครัวนะเนี่ยจะรู้สึกดีมากๆเลยยังไงก็ถ้ามีเวลาลองแวะมาที่ศูนย์แห่งนี้นะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาเข้าฟรีครับผมได้ทั้งเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ และก็ได้ทำกิจกรรมพร้อมๆ กันทั้งครอบครัวด้วยครับ วันนี้หมดเวลาแล้วฮะกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก